เมื่อคุณพ่อไม่อยู่แล้วลูกก็ต้องตามไปนะครับเหมือนว่าลูกชายของคริสเตียโนโรนัลโดครับอำลาเยาวชนของปีศาจแดงแมนยูเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับไปที่เรอัลมาดริดราชันชุดขาวแล้วด้วยนะครับมาฟังกันเลยนะ เราต้องบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดจูเนียร์ครับลูกชายคนโตของโรนัลโดเนี่ยย้ายออกจากทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่คุณพ่อของเขาก็ยกเลิกสัญญากับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยนะครับโรนัลโดครับเราต้องบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์เชิงลบกับแมนยูนะก่อนโดนยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมร่วมกันทั้งสองฝ่ายเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับโรนัลโดจูเนียร์ลูกชายคนโตของโรนัลโดก็เล่นให้กับอะคาเดมี่ของแมนยูเหมือนกันแหละแต่ตอนนี้อำลาทีมไปพร้อมกับคุณพ่อครับและกลับไปร่วมทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดที่ซึ่งเคยเล่นมาก่อนจะบอกว่าเส้นทางการค้าแข่งในระดับเยาวชนของโรนัลโดจูเนียร์นะมักจะสอดคล้องกับคุณพ่อของเขาเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับเจ้าหนูรายนี้ครับย้ายจากเรอัลมาดริดไปมาลายยูเวนตุสแล้วก็แมนยูเนี่ยเหมือนกับคุณพ่อของเขาเลยก่อนที่จะกลับมาอยู่กับเรอัลมาดริดนะซึ่งคุณพ่อของเขาก็มาฝึกซ้อมเรียกความฟิตขณะตามหาทีมใหม่อยู่นะครับ ต้องบอกว่าโรนัลโดครับตกเป็นข่าวย้ายไปร่วมทีมอันนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียนะที่พร้อมยื่นข้อเสนอมหาศาลเพื่อโน้มน้าวให้เขาเนี่ยย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางมีรายงานบอกว่าดีลนี้ครับเป็นข้อเสนอ7ปีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านปอนด์ครับโดยจะเป็นการค้าแข้ง2ปีครึ่งแล้วค่อยผันตัวมาเป็นทูตให้กับซาอุดิอาระเบียครับที่เตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2030 ด้วยนะครับโอ้โหก็ต้องมาตามดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับดีลของคริสเตียโนโรนัลโดไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะไปร่วมทีมไหนนะครับก็ต้องมาตามดูกันอย่างใกล้ชิดเลยส่วนลูกของเขาก็กลับไปที่อะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดก็ต้องมาตามดูว่าจะเป็นยังไงขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม